สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์นะคะ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ประจำ ปัก แรกนะคะของเดือนพฤษภาคม 2563 มาดูกันดีกว่านะคะมา ขอดูไพ่พลังงานของชาวราศีกันลัคนากันหนึ่งใบค่ะไพ่พลังงานของชาวราศีกันลัคนากัน ไพ่พลังงานของชาวราศีกันลัคนากันหนึ่งใบปักแรกของพฤษภานะจ๊ะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ คุณถ้าคุณเป็นคนที่เพิ่งเริ่มเหมือนคุณกำลังเริ่มมีความรักหรือเริ่มรู้สึกหวั่นไหวหรือเริ่มรู้สึก หวั่นไหวอะไรในใจ กับความรู้สึกที่มีอยู่กับคนคนหนึ่ง นะคะหรืออีกกรณีหนึ่งคุณถ้าคุณเป็นคนมีความรักอยู่แล้วคุณเริ่มคิดว่าคุณ มีความรู้สึกว่าถ้าคุณพร้อมหรือตอนนี้เลยอ่ะ คุณอยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง ให้มันเป็นรูปธรรมนามธรรม ในขั้นเริ่มต้นนะพอไพ่หนึ่งไม้เท้าอ่ะมันเป็นอะไรที่ เริ่มต้นแต่จะลุกขึ้นมาทำแล้ว ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความคิด รู้สึกโอเคแล้วก็ลุกขึ้นมาที่จะทำถ้าคุณชอบใครหรือว่าคุณ รู้สึกดีๆกับใครคุณจะเหมือนเริ่มให้โอกาสเขาก็ได้นะคะพลังงานหนึ่งไม้เท้าคือการลุกขึ้นมากระทำอะไรบางอย่าง นะคะหรือคุณอาจจะมีการแสดงสัญลักษณ์อะไรบางอย่างให้กับคนคนนั้นที่คุณคุยหรือว่าคุณคบอยู่ให้เขารู้ถึงความรู้สึกของคุณนะคะก็เป็นได้เช่นเดียวกัน โอเคทีนี้มาดูกันว่า ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างชาวราศีกันลัคนากันค่ะ คุณมีแรงปรารถนาอะไรบางอย่างในใจจริงๆฮะ โอเคเข้าใจละ คุณพยายามอยากจะทำให้ความสัมพันธ์ที่มันมีอยู่เนี่ย มันเป็นจริงอยู่นะ มันเป็นแรงปรารถนาเนี่ยไพ่เจ็ด เหรียญเป็นแรงปรารถนาแล้วคุณมีความรู้สึกว่าอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันประสบความสำเร็จคุณมีความรู้สึกดีๆให้กับคนนี้จริงๆคุณเกิดรู้สึกดีกับคนนี้จริงๆอ่ะคุณชอบคนนี้จริงๆนะคะแล้วคุณเริ่มรู้สึกว่าอยากทำให้ทุกอย่างมันถูกคำนองครองธรรมทำนองครองธรรมด้วยนะ ไพ่พระสังฆราชเป็นไพ่ที่ อยากทำอะไรที่มันถูกทำนองครองธรรมแต่ว่าเหมือนตัวคุณไม่มีเครดิตหรือไม่มีความสามารถหรือในสถานการณ์ตรงนี้ มันยังไม่สามารถเป็นจริงได้แต่เพียงแค่ว่าในใจคุณคิดอย่างนั้นนะคะ The Lover มันเป็นความสับสนในใจรักสามเศร้าจริงๆด้วยสามเศร้าสี่เศร้าก็ตามทีแต่มันเป็นความรู้สึกในใจมันเป็นเหมือนกับความรู้สึกหวั่นไหวมันเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งในชีวิตของคุณนะคะ เนี่ย The Lover คุณมองอย่างนั้น นะ สามดาบ คุณเก็บไปคิดคนเดียวคุณไม่กล้าบอกใคร เรื่องนี้เหมือนกับอยากเก็บเอาไว้คนเดียวคิดคนเดียวนะคะบางท่านคุยกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนบางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ทีนี้มาดูกันต่อว่าสถานการณ์ของคุณเป็นยังไงกันอีกบ้าง10ไม้คุณแบกเอาไว้แบบนี้แหละแบกเอาไว้10ไม้มันเป็นความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบการแบกแล้วคุณหวังด้วยว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่ต้องประสบความสำเร็จคุณใช้สติและสมาธิในการ จัดการกับมันไปเรื่อยๆช้าๆถ้าอัศวินถือเหรียญเนี่ยคือการที่เขา ทำทุกอย่างที่มีคุณค่าสำหรับเขา คือเขารู้คุณค่าของสิ่งที่มีนะคุณเป็นคนรู้คุณค่าของสิ่งที่มีแต่ว่าคุณจะใช้สติแล้วก็ความรู้สึกต่างๆให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะคะ เหมือนคุณพยายามทนุถนอมแล้วก็ประคับประคองอ่ะ คุณเริ่มรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของตัวเองว่าคุณชอบคนนี้จริงๆนะคะ แต่คุณจะประคับประคองมันไปอ่ะ ขอดูกันต่อว่าเป็นยังไงกันอีกบ้างคะชาวราศีกันลัคนากันคุณเป็นยังไงกันอีกบ้าง9ดาบ The Star ค่ะ4ไม้เท้าค่ะอุ้ย กันบางคนคุณสับสนเหมือนอยากแต่งงานเลย คนนี้มีอิทธิพลต่อคุณมากนะคะ มีอิทธิพลต่อคุณมากคุณสับสนคุณอยากเปลี่ยนแปลง นะคะ ดูกันต่อว่าคุณเป็นยังไงกันอีกบ้าง1ใบค่ะ แต่คุณทำไม่ได้สองดาบความสัมพันธ์นี้มีโอกาสเป็นได้หลายสถานะเลย นะคะ มาดูว่าคนคนนั้นคิดยังไงกับคุณบ้าง คนอย่างนั้น คนคนนั้นคิดยังไงกับคุณบ้างแต่ว่าบางสถานการณ์บางสถานการณ์นะ คุณอาจจะมีภาวะทะเลาะเบาะแว้งกับใครของคนของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วเกิดความสับสนอะไรบางอย่างในใจความเครียดนะคะไพ่เก้าดาบ แต่มีความรู้สึกว่าคุณอยากเปลี่ยนแปลงมากๆแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะคะ คนคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีกันลัคนากันค่ะคนคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีกันลัคนากัน คนโสดคุณมีภาวะตกหลุมรักใครด้วยนะเพิ่งตกหลุมรักใครนะคะแล้วคุณมีแรงปรารถนาที่อยากทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นจริงได้นะคะโอเค The Empress นะคะเขารู้สึกกับคุณยังไง The Empress โอเคชัดเจนเดี๋ยวบอกให้ฟังนะจ๊ะโอเคค่ะ ตอนนี้เขามองคุณในแบบ The Empress อะ เนี่ย เขามองว่าคุณเป็นอะไรเป็นใครที่แบบ มาเติมเต็มให้เขาอุดม เขาเรียกว่ามาเติมเต็มให้เขารู้สึกดีอ่ะแล้วก็มีความสุขเขาอยากถนอมความสัมพันธ์นี้เอาไว้นะคะ อยากคุยต่อไปอยู่นะเขายังอยากคุยกับคุณอยากมีคุณอยู่ในชีวิตอยู่ แต่ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เขาก็มองว่าเขาพยายามอยากทำให้ข่มใจตัวเองให้ความสัมพันธ์เนี้ย เขารู้ดีว่าเขารู้สึกดีกับคุณแหละนะเขาอยากแต่ว่าเขาก็ยัง เหมือนกับมีความหวาดระแวงอ่ะเนี่ยเห็นปะ มีความหวาดระแวงในเรื่องของปัญหาตรงนี้ว่ามันจะมีการเกิดขึ้นอะไรบ้างมีผลกระทบต่อคุณต่อเขายังไงบ้าง เขาก็เลยพยายามละวางความสัมพันธ์นี้เหมือนข่มความรู้สึกเอาไว้ว่าให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแค่ คนรักกันชอบกันรู้สึกดีต่อกันแต่จะไม่คิดถึงเรื่องของการผูกมัดนะคะ ยังไงต้องรักตัวเองเป็นที่ตั้งเอาไว้แต่เขามีความสุขกับสิ่งที่เป็นเหมือนเขาพยายามจะเก็บเกี่ยวความสุขนี้เอาไว้ให้อยู่ในมือมากที่สุดเท่านั้นนะคะ แล้วเขาคิดยังไงอีกหนึ่งใบพอละ The Moon คิดมากคนนี้คิดมากอยู่คนนี้คิดมากไพ่ The Moon เป็นสิ่งที่คิดมากแล้วมีภาวะที่เขาชอบคิดมากคิดไปก่อนคิดในเรื่องในทางหลายๆคิดอะไรที่ออกแนวเป็น negative นะคะ แต่เหมือนเขาประมาณว่าสิ่งนี้สิ่งที่เขาคิดในทางไม่ดีเนี่ยมันทำให้เขาโปรเทคความรู้สึกตัวเองได้ นะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะการทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ นะคะเป็นดวงทั่วไปไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าแนวโน้มค่ะ แนวโน้ม ที่จะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร หนึ่งใบ หนึ่งเหรียญ The Tower ค่ะ Justice ค่ะบางท่านคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุล The Chariot บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ โอเค เอ้ยมันยาวอีกใบนึงพอละ อือหือ ความสัมพันธ์เนี้ย มันยังเป็นรูปธรรมนามธรรมไม่ได้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่า คนมีคู่ระวังทะเลาะกันเรื่องเงินนะ คนมีคู่นะ พูดเลยคนมีคู่เนี่ยประการแรกระวังทะเลาะกันเรื่องเงิน คนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วอะค่ะ เนี่ยไพ่ชัดมากชัดมากในกรณีคนที่มีคู่แบบ เป็นสามีภรรยากันอะระวังเรื่องการทะเลาะกันอย่างรุนแรงเรื่องเงิน นะคะ แต่ว่าพลังงานขึ้นเรื่องแบบคนไอ้นี่มากเลยอะ ครอบครัว ที่อยู่กันเป็นครอบครัวนะคะระวังทะเลาะกันเรื่องเงิน อ่ะโอเคสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะเนี่ยคนมีคู่ชัดมาก คนมีคู่ อยู่ด้วยกันเนี่ยคุณระวังทะเลาะกันเรื่องเงินเรื่องของความรู้สึกอะไรต่างๆต้องถนอมจิตใจกันนะคะ แต่สถานการณ์นี้เหมือนคุณรู้ๆกันอยู่แหละว่าโอเคมันยังมีบางอย่างที่ยังไม่คลิกกันแต่คุณก็ยังจะดำเนินไปต่อ นะคะ หมอจะอธิบายทีละ step ทีละอย่างละกัน นะคะระวังเรื่องความรู้สึกที่ถูกจองจำตัวเองเอาไว้อะอย่าไปคิดมากเหมือนแบบไพ่บอกอย่าไปคิดมากแต่คุณจะมีปัญหากัน นะคะ แต่ใน ภาวะทั่วไปนะของสถานะคนคุยไม่ชัดเจนนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่แบบ high priestess ความสัมพันธ์ที่แอบซ่อนเร้นหรืออะไรต่างๆเนี่ย นะคะ ระวังพวกคุณจะคิดมากกันไปเองทั้งสองฝ่ายมันมีภาวะที่คิดมากแล้วเกิดภาวะของการที่แบบเข้าใจผิดกันค่ะแต่ไพ่ judgment ออกมาว่าสุดท้ายแล้วนะคะ judgment กับ Wheel of Fortune สุดท้ายแล้วคุณยังเป็นคู่กันอยู่แหละยังไม่ไปไหนยังจะวนเวียนอยู่ในชีวิตกันเนี่ยแหละค่ะจักรวาลยังอยู่ข้างๆพวกคุณนะคะ เหมือนแนมให้จะบอกว่ามันยากกับการครอง เขาเรียกอะไรอ่ะเนี่ยมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ครองรักอะไรกันมันยากมากมันมีหลาย step มากเลยที่อ่านเนี่ยหลายสถานะมาก นะคะแต่สถานการณ์ทุกอย่างอย่างที่บอกว่าการที่พวกคุณจะมีเรื่อง ปัญหากันเนี่ย นะคะ มันจะเป็นปัญหาแค่แวบเดียวแล้วเดี๋ยวมันก็จะหายไปแล้วมันก็จะดีขึ้น มีการน้อยเนื้อต่ำใจกันเกิดขึ้นด้วยนะคะทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ไม่ว่าฝ่ายคุณหรือฝ่ายไหนแต่เอาเป็นว่าสรุปยังมีกันและกันอยู่แหละนะคะ โอเคชัดเจนอ่ะสองใบเหมือนไพ่เปิดเพิ่ม สุดท้ายแล้วคุณจะมาร่วมมือกันเหมือนเดิมค่ะ ร่วมมือกันเหมือนเดิมจะมาไพ่สองถ้วยคืนกลับพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะระวังเรื่องการทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ แต่อย่างที่บอกคู่ต้องดูสองคนในสถานการณ์นี้อาจจะเป็นการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งร้อนฝ่ายหนึ่ง เย็นไม่งั้นสุดท้ายมันไม่เป็น two of cup หรอกคุณก็ดูแล้วกันว่าคนที่คุณคุยอยู่อีกคนราศีอะไร ลัคนาอะไรนะคะ ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละนะคะ อ่ะสุดท้ายเดี๋ยวก็เข้าใจกันแต่นี่สถานการณ์ที่หมอบอกไปอย่างละเอียด พูดเรื่องแฟนเก่านิดนึงไพ่ขึ้นมา แฟนเก่าคุณไม่กลับมาแล้วนะคะชาวราศีกันลัคนากันนะคะในปักนี้เขาจะเงียบเงียบหายไปคุณจะหายกันไปคุณจะหายกันไปเงียบกันไปนี่เป็นสภาวะของความเงียบจริงๆ ความเงียบจริงๆนะคะแต่ถามว่าเขานึกถึงคุณอยู่ในใจไหมนึก High Priestess เป็นการรำลึกนึกถึงในใจมีอยู่แต่ว่าจะไม่เห็นการติดต่อจะไม่เห็น ความเคลื่อนไหวของกันและกัน นะคะ อ่ะประมาณนี้เลยนะคะแป้งพยายามจะอ่านทุกอย่างให้ละเอียดนะคะเพราะว่า ให้ละเอียดมากที่สุดเข้าใจว่ามีหลายสถานะเหลือเกิน ทีนี้มาดูกันเรื่องการงานหนึ่งใบค่ะ ชาวราศีกันลัคนากัน The Fool งานของคุณอาจจะมีงานเข้ามาอยู่นะแต่ว่ายังไม่มีความมั่นคงสักเท่าไหร่ค่ะ เหมือนตอนนี้คุณไม่มี inspiration ในเรื่องของการทำงานเลยด้วยนะคะ ทีนี้มาดูกันเรื่องการเงินหนึ่งใบค่ะของชาวราศีกันลัคนากัน อุ้ยการเงินเป็นไพ่10เหรียญ ดีมากนะกัน ไพ่10เหรียญโอเคแต่ไพ่ควีนถือเหรียญมาบอกว่า ถึงงานคุณจะไม่อะไรนะแต่ว่าตัวคุณเองจะมีโชคดีจาก คู่ป่ะ เอาเป็นว่าคุณจะมีโชคดีจาก คุณจะขอคุณเอ้ยคุณพึ่งพาคนอื่นได้อะ ถ้าเรื่องการงานของคุณมาบอกว่าเป็น The Fool อย่างเงี้ยนะคือเข้าใจมันยังไม่ดีขึ้นแต่ไพ่การเงินคุณมันขึ้นมาเป็น10เหรียญเลยนะ จะขอความช่วยเหลือจากใครหรือว่า งาน หรือยังไงอะ ความช่วยเหลือต่างๆมันจะ มาหาคุณอะอยู่ที่คุณเอาไหมแค่นั้นเองนะคะ บางคนจะไปขอความช่วยเหลือจากเจ้านายหรือว่าขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จากใครคนที่เรารู้จักก็ได้นะคะมันเป็นทิศทางที่ดีที่ แค่คุณออกสังคมไปคุยไปอะไรกับใครหรือว่าอยากจะของานทำเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่คุณจะ adapt เอาแล้วกันนะ เฮ้ยเป็นไพ่ดีไพ่ดีไพ่ดี ขออีกใบหนึ่งเกี่ยวกับการเงินแล้วกัน อุ๊ย แต่รายจ่ายเยอะ ไพ่บอกว่าจริงๆคุณหาเงินได้นะ คุณสามารถหาเงินได้คุณลองมองช่องทางดูดีๆ นะคะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะไพ่ The Hermit มาสถิตในการเงินของการดูในครั้งนี้โชคยังเข้าข้างคุณอยู่นะเพราะว่า ไพ่ The Hermit อะเป็นไพ่ประจำราศีกัน แล้วมันสถิตอยู่ในการอ่านการเงิน แต่ว่ารายจ่ายคุณเยอะอยู่ดี5เหรียญรายจ่ายยังเยอะ บางคนต้องรับผิดชอบอะไรคนเดียวไง บางคนต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว บางคน เป็นรับผิดชอบพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างนี้ด้วย ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เฮ้ยแต่ว่าไพ่10เหรียญอะชัดเจนว่าคุณมีช่องทางในการหาเงินได้ คุณมีช่องทางในการแบบ จะมีเงินได้อะ อยู่ที่คุณแล้วกันดวงส่วนตัวของคุณว่าคุณจะเป็นยังไงแล้วกันนะคะ ประมาณนี้ นะคะอ่ะมาดู คำแนะนำคนโสดดีกว่า คำแนะนำคนโสดหนึ่งใบนะจ๊ะคนโสดหนึ่งใบค่ะ คนโสดหนึ่งใบชาวราศีกันย์ลัคนากันย์โอเค The Magician มันยังไม่มีอะไรแน่นอน ถ้าไพ่ The Magician ออกมาในเรื่องของคนโสด อาจจะยังไม่ใช่จังหวะของคุณกับการที่จะสละโสดก็ได้นะคะเนี่ย แต่ไพ่ The Magician คือมันยังไม่มีอะไรแน่นอน แต่ระหว่างนี้คุณจะเปิดโอกาสให้ตัวเองคุยกับใครก็คุยได้อยู่นะคะ ไม่มีภาวะที่คุณจะไปที่คุณจะโดนหลอกนะ แต่มีแต่คนรู้สึกส่วนใหญ่ก็จริงใจกับคุณนะคะ แต่มันยังไม่มีอะไรแน่นอน เพราะเหมือนตัวคุณก็มีสเปซของตัวเองอะในการคบคนอะ ทีนี้มาดูกันต่อกับสถานะไม่ชัดเจนค่ะ ทั้งสองใบเลยอะ ไม่มีเงื่อนไขกับมันค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้สั้นๆเลย แต่อยู่ที่คุณตัดสินใจเองนะ ทีนี้มาดูกันต่อกับคนมีคู่นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ Unleash your adventure side the sun โอ้ยโอเคนะ คนมีคู่ได้ไพ่ The Sun เนี่ย อ่ะจริงๆ คนมีคู่ได้ไพ่ The Sun ให้ดู เนี่ยไพ่ The Sun เอากล้องหายไปไหนไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่แห่งความหวัง เป็นไพ่แห่งความสุขนะคะ แต่เหมือนอย่างที่บอกอ่ะ มันมีความสุขอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย แต่พวกคุณมีโอกาสจะทำพังกันนะ ระวังด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนแหละ ฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะจ๊ะ เดี๋ยวหมอขอดูอะไร ขอดูเพิ่มเติมนะที่หมอโน้ตเอาไว้ เนี่ย มันเหมือนกับว่า <coughs> แต่มันก็มีอยู่อย่างหนึ่งนะว่า คุณจะได้รู้นิสัยใจคอของคู่ของคุณชัดเจนขึ้นด้วย เช่นเดียวกันไพ่เดอะซันเนี่ยนะคะ มันเป็นความสุขแหละ อ่ะเอาเป็นว่าเข้าใจแล้วคนมีคู่อย่างที่บอก ถ้าคุณมีความเข้าใจผิดกันทุกอย่างจะคลี่คลายไปได้ด้วยดีค่ะ ทีนี้มาดูกันต่อ ให้คนมีคู่อีก King of Cup โอเค อุ้ยชัดเจน ไพ่คู่ขึ้นมาคุณเป็นคู่กัน คุณเป็นคู่กันคุณเป็นคู่กันนี่เองถึงว่าคุณจะมีปัญหากันร้อยร้อยครั้งคุณกลับมาอยู่ด้วยกันได้เหมือนเดิม นะคะ อ่ะ ก็ไปดูกันนะคะนี่เป็นดวงทั่วไป ดวง general นะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะจ๊ะโอเคค่ะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนี้นะคะถ้าแอดไลน์มาไม่เจอนะจ๊ะโอเคเม้นกันด้วยคำสุภาพนะจ๊ะโชคดีทุกคนเจอกันปักหน้าค่ะสวัสดีค่ะ